สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ คุณทำให้คนบ้าอำนาจต้องเปลี่ยนแผน ไหนมาดูก่อนว่า เขามองคุณยังไง ถึงได้มาวางอำนาจใส่คุณ <coughs> โอ้โห พอเปิดไพ่ครบ 5 ใบแล้ว ต้นมีความรู้สึกว่า เหมือน คนบ้าอำนาจคนนี้อยากจะลองของ อยากจะลองว่า เก่งจริงหรือเปล่า มีดีจริงหรือเปล่า ทำไมต้นถึงพูดอย่างนั้น จากหน้าไพ่นะ คุณเนี่ย ดูไม่ได้ขาดเขินอะไรอ่ะมีทรัพย์นะครับ ถ้าตอนนี้ยังไม่มีทรัพย์นะแสดงว่าคุณเริ่มฉายแววว่าแก่มาจะรวยแน่ๆนะครับแก่มานี่รวยแน่ๆมีทรัพย์สมบัติเยอะแน่ๆตอนแก่นะครับ มีแววแล้วมีแววแล้วนะครับ คุณน่ะดูกิริยามารยาทเรียบร้อย ทำตัว ดูน่าเคารพ น่านับถือ คุณน่ะดูมีความสามารถรอบด้านเลย ให้ทำอะไรก็ดูเข้ามือดูทำได้หมดดูเก่งไปซะทุกเรื่อง แล้วดัน ทำเป็นรู้เยอะด้วยนะทำเป็นรู้เยอะนี่หมายความว่าไงหมายความว่าทำเป็นรู้เท่าทันคนน่ะมีแววว่าจะรู้เท่าทันคนซะด้วยนะครับ ความสามารถเยอะไม่พอยังมีแววว่าจะรู้เท่าทันคนซะด้วยนะครับแล้วก็ ไอความสามารถเยอะๆเนี่ยชอบช่วยคนอีกต่างหากมีความเมตตาสูงอีกต่างหากนะครับ เก่งหลายด้าน ชอบช่วยแล้วก็เหมือนจะรู้เท่าทันคนนะครับ ดูเป็นคนตลก ดูเป็นคนสนุกสนาน ดูเป็นคนติดเล่น เล่นไม่เล่นไม่รู้อะ บางทีช้อปปิ้งจนลืมดูเงินในกระเป๋าอะนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ยัง เป็นคนที่ได้รับความเมตตา จาก ผู้ที่อยู่จุดสูงสุดนะครับ เป็นไปได้ทั้ง ว่า หัวหน้า ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บริหารเอ็นดูคุณ เอ็นดูในความน่ารัก ของคุณนี่แหละขี้เล่นแล้วก็ชอบช่วยของคุณนี่แหละแล้วก็ยังทำตัวแบบสุภาพเรียบร้อย <laughs> อะไรเนี่ย แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณนะเป็นคนเก่งนะถ้าคุณเก่งจริงๆอย่างที่ไพ่ใบนี้นะ คุณน่าจะ เก่งระดับที่เป็นหัวหน้าได้ ถ้าเป็นหัวหน้าเข้ามาดูคลิปนี้รายงานตัวด้วยนะครับ <laughs> ใช่หรือเปล่านะเพราะว่า มีความเก่งระดับหัวหน้าเก่งระดับคนที่อยู่จุดสูงสุดเลย ถ้าแถวนั้นไม่มีหัวหน้าก็ความเก่งของคุณนี่อยู่หัวแถวเลยเป็นเฮดได้เลยนะครับเก่งอันดับต้นๆเลยนะแล้วรอบตัวคุณเนี่ยก็มีแต่คน ที่เก่งพอๆกับคุณหมายถึงว่ารอบตัวที่เป็นกัลยาณมิตรนะ คุณมีมิตรคุณมีเพื่อนที่เก่งพอๆกันกับคุณแต่อาจจะเก่งคนละเรื่องก็ได้แต่ว่า ความเก่งอ่ะในเรื่องของเขาน่ะ ไม่ยิ่งหย่อนนะครับ แล้วก็ พอคุณเก่งแล้วเนี่ยคุณก็เมตตาต่อคนที่ไม่เก่งเท่าคุณด้วย เป็นคนที่เก่งแล้วก็ใจดีซะด้วยสิ มอบแต่สิ่งดีๆมอบมิตรภาพให้คนที่ไม่เก่งเท่าคุณ ถ้าเขามาขอคำแนะนำคุณก็บอกไปหมดเลย สอนไปหมดเลยแล้วก็ไม่ดุด้วยไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจก็บอกดีๆ ไอ้คำว่า ทำไมไม่ทำแบบนี้ล่ะ ไม่รู้เหรอว่ามันต้องทำอย่างเงี้ยไม่ได้ดูมันเลยเหรอไอ้คำเหล่านี้ไม่ได้ออกจากปากคุณนะครับ มันควรจะเป็นแบบไหนเพราะอะไรคุณก็บอกไปตรงๆเลยคุณเป็น คนเก่งที่มีความเมตตาต่อคนที่ไม่เก่งเท่าคุณนะครับถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณได้ขึ้นไปเป็นหัวหน้าคุณก็จะเป็นหัวหน้าที่ มีเมตตาต่อลูกน้อง แล้วหัวหน้าแบบเนี้ยไม่ต้องสืบ ว่าลูกน้องจะรักแค่ไหน ใครจะไม่อยากได้หัวหน้าแบบนี้ ทีเนี้ยต้นถึงพูดว่า เขาน่ะ อยากจะลองของคุณหรือเปล่าอยากจะวัดกับคุณหรือเปล่าเพราะว่า คุณน่ะมีความครบเครื่องเลยนะ ดูจะมีแววแก่ไปแล้วรวยแก่ไปแล้วมีทรัพย์เยอะ ทำตัวน่าเคารพนับถือกิริยามารยาทเรียบร้อยนะครับ กับเพื่อนนะอาจจะเกเรบ้าง กับน้องอาจจะเล่นบ้างเนี่ยก็คือหน้าไพ่การเล่นก็มีเหมือนกันแต่ว่ากับผู้หลักผู้ใหญ่กับหัวหน้ากับผู้บริหารอย่างเงี้ย กับผู้อาวุโสกว่าคุณก็เรียบร้อยนะครับคุณทำตัวน่ารักนะครับ นั่นแหละมันน่าได้รับการชื่นชมน่านับถือน่าเคารพตรงนี้แหละนะครับ แล้วความสามารถนี่ก็ทำได้หลายอย่างด้วย ชอบช่วยคนด้วยมีความเมตตาเนาะชอบช่วยคนแล้วก็รู้ทันคน เป็นที่โปรดปรานของผู้หลักผู้ใหญ่ ทีเนี้ย ไอ้ความมีดี ครบเครื่องอย่างคุณเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาสามารถจัดการคุณให้เป็นเบี้ยล่างได้ สามารถวางอำนาจข่มคุณได้เนี่ยแสดงว่า เขาน่ะเจ๋งกว่า เขามีดีกว่า นี่คือความคิดของเขา เพราะคุณเจ๋งนั่นแหละเขาถึงอยากจะวางอำนาจใส่คุณ เพราะว่าถ้าเชือดคุณได้ก็เหมือน เชือดแม่ทัพได้ก็ นั่นแหละครับลูกน้องก็ตามนั้นแหละ ถ้าข่มคุณให้อยู่ใต้อำนาจได้ก็ เขาก็จะดูว่าเจ๋งกว่า เจ๋งสุดก็จะเป็นใครเล่านอกจากเขาเพราะว่า คุณมีดีขนาดนี้ยัง อยู่ใต้เขาเลยนะครับ เขาคิดอย่างนี้นะคนที่คิดแบบนี้มีจริงๆนะครับ สดชื่น <coughs> น้ำเปล่านะน้ำเปล่านะ มา เรามาดูกันว่า แล้วคุณมีอะไร ถึงทำให้เขาต้องเปลี่ยนแผน คนบ้าอำนาจอย่างเขาถึงกับต้องเปลี่ยนแผนเลยทีเดียว คุณมีดีอะไร หรือคุณมีอะไร โอ้ย เดือด โอ้โห เฮ้ย เอาวะ โคตรเอาครับ โคตรเอา คุณมีอะไร คนบ้าอำนาจที่คิดจะ ขย่ำคุณจะต้องเปลี่ยนแผน ใช้คำว่ามีดีอย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่า ต้องถามว่ามีอะไร เจอกับคนอย่างนี้มันต้องมีทั้งบู๊ มีทั้งบุญเนาะ มีทั้งนิ่มนวลและมีทั้งแข็งแกร่ง มีทั้งแข็งกร้าว เข้าเรื่องกันเลย ใบแรก คุณมีอะไรเขาถึงต้องเปลี่ยนแผน <coughs> คำพูดคำจาเนี่ยนะ ถ้าคิดจะทำร้ายเขาได้คำพูดน่ะ โอ้โห มันบาดลึกถึงขั้วหัวใจเลย <laughs> เหมือนคุณจะรู้นะ ว่า คนคนนี้ จุดอ่อน ที่ขยี้ใจดำเขาได้เจ็บปวดที่สุดน่ะ คือคำไหน หรือ พฤติกรรมยังไง คุณรู้นะครับ แล้วถ้าคุณได้ทำขึ้นมา โอ้ย ไอ้คนคนนี้นะ อยู่ไม่ได้นะครับ แบบว่ามันจะหัวร้อนนะ มันจะร้อน มันจะร้อนรนอ่ะ มันเหมือนกับว่าเอาไฟมาเผาเขาทั้งตัวเลย เพราะว่าคุณน่ะไปเล่น กับ จุดที่มันเป็นจุดอ่อนของเขา มันเป็นจุดจี้ใจดำของเขาที่เขาไม่สามารถทนได้จริงๆนะครับ ถ้าคุณได้พูด หรือกระทำพฤติกรรมเหล่านี้ออกไป เขาอาจจะทนไม่ได้ยอมรับไม่ได้ถึงกับ วิ่งกรูเข้ามาอยากจะใส่เดี่ยวกับคุณเลยก็ได้ เพราะว่ามันเจ็บนะครับ คำพูดคำจาของคุณนี่ปากแจ๋วใช้ได้เลยนะครับ คุณได้ไพ่ใบเนี้ย skill ปากของคุณเนี่ย ด่าคนเจ็บมาก แล้วการด่านะไม่จำเป็นต้องใช้คำหยาบเสมอไปนะ แต่การด่าแบบล้อปมที่เขาไม่มีทางมีได้ในชีวิตนี้ แล้วยิ่งคุณรู้ว่า ชีวิตนี้เขาอยากมีสิ่งนี้สุดๆเลยอะ แล้วเขาก็ พยายามไขว่คว้ามันน่ะ แต่มันได้มายากซะเหลือเกินสำหรับเขาอ่ะถ้าคุณเล่นจุดนี้นะเขาโคตรเจ็บนะครับ คุณนี่แสบจริงๆแล้วกล้าพูดด้วยนะเนี่ยรู้ว่าถ้าพูดไปเขาจะเจ็บแสบมากๆแล้วคุณก็กล้าพูดด้วย <coughs> ถามว่ามีการหลุดไปบ้างไหม มีแยบๆไปบ้างหรือยัง มี เริ่มมีพฤติกรรมเริ่มมี คำพูดแยบๆไปบ้างแล้วให้เขารู้สึกตื่นตัวแล้วเขาถึงได้เลี้ยวหัวเรือกลับ <laughs> เขาถึงได้เปลี่ยนแผนนะครับ น่าจะมีการแสดงแสงยานุภาพไปบ้างแล้วแหละ ไม่ธรรมดานะคุณเนี่ยอย่างที่ต้นบอกไปอ่ะคุณไม่ได้มี ดีแค่ มุมเก่งๆนะมุมคำพูดที่มันเสียดแทงจี้ใจดำ ของคุณนี่มัน สุดๆจริงๆมันไม่จำเป็นต้องพูดนะบางอย่างคุณบอกว่าโอ้ ได้สิ่งนี้มา ดีจังเลยสิ่งนี้ดีจังเลยแต่ว่านั่นน่ะเป็นสิ่งที่เขาอยากจะได้มาทั้งชีวิตแต่ คุณน่ะ ได้มาส่วนเขาไม่มีทางได้ เป็นไงเจ็บไหมอ่ะ เจ็บสิ เพราะว่าคนบ้าอำนาจน่ะจุดอ่อนของเขาคือสิ่งที่เขาต้องการ แล้วเขาไม่ได้ แล้วก็ไม่มีทางได้ด้วยนั่นแหละคือจุดอ่อนของคนบ้าอำนาจนะครับ <coughs> มา ไพ่ใบต่อมาคุณมีดีอะไร จะบอกว่าคุณนะมันดวงผู้บริหารนะครับคุณได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ น้ำหนักจะไปที่คุณเองนะมีแววที่จะขึ้นไปเป็นผู้บริหารได้ ขึ้นไปเป็นหัวหน้าได้ คุณนะได้รับการปกป้องคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คุณเคารพนับถือท่านไหน ได้รับการปกป้องคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย มาเรามาพูดเรื่องกายภาพกัน คุณน่ะ มีแววที่จะเป็นหัวหน้าฉายแววที่จะเป็นหัวหน้ามีความเป็นผู้นำสูงมากๆนะครับ เรื่องทรัพย์สิน ต้องบอกว่า ร่ำรวยโภคทรัพย์มั่งคั่งโภคทรัพย์นะครับ สุขภาพแข็งแรง แล้วถามว่าถ้ากลัว การกระทำยำยีด้วยวิธีเหนือธรรมชาติถ้ากลัวคุณใส่มนต์ดำ ศีลที่คุณถือ การปฏิบัติธรรมที่คุณทำ นั่นแหละ ช่วยคุณนะครับหนุนนำคุณ ทำไมถึงว่างั้น เทพเหล่านี้ปกป้องแต่คนดีนะ ท่านท้าวเวสสุวรรณท่านท้าวตศรสท่านท้าววิรุฬหกท่านท้าววิรุฬปัก ใคร ไม่ดีเขาไม่อวยพรให้หรอกนะครับ คนทุศีลเขาไม่อวยพรให้นะครับ <coughs> แล้วเนี่ยใบนี้ยิ่งตอกย้ำเลยว่าคุณเนี่ยมีศีลนะ คุณเป็นคนที่ถือศีล เป็นคนที่ปฏิบัติธรรมนะครับ มรรคแปดเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับคุณ ศีลห้า ก็เป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับคุณมันไม่ได้ยากเกินความสามารถนะครับ เผลอๆบางคนบางท่านในสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืนนะครับ แล้ว คนบางท่านนะ รู้สึกว่าจะ ลงลึก เกี่ยวกับอริยสัจด้วยแล้วก็ทำอานาปานสติด้วยนะครับ เรียกว่าครบเครื่องเลยนะครับ ก็รู้อริยสัจ ถือศีลห้าครบแล้วก็ทำอานาปานสติ ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคนนะครับ เก็บเงินอยู่ด้วยนะ เก็บเงินอยู่ด้วย เป็นคนที่เก็บเงินอยู่ด้วย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงมองว่าคุณมีแววจะรวยในตอนแก่นะครับคุณเป็นคนที่เก็บเงินอยู่ด้วย <laughs> คุณมีอะไรอีก คือผลงานของคุณเนี่ย พูดก็พูดนะ เข้าตากรรมการมากๆนะครับถ้าทำธุรกิจนะ สินค้าของคุณเนี่ย มันอยู่ในสายตาของลูกค้าเสมอ ลูกค้าน่ะ ดูแล้วดูอีกนะครับจะ มาซื้อจะมาอุดหนุนนะครับ ถ้าเป็นงานประจำผลงานของคุณเนี่ยมัน น่าติดตามนะครับ หัวหน้าผู้บริหารจับตาดูคุณอยู่ รอดูผลงานของคุณ รอดูทำไมรอดูเพื่อ เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือน หรือถ้ารอให้ผ่านโปรคุณก็จะได้ถูกประเมินให้ผ่านโปรนะครับ อยู่ในสายตาของคณะกรรมการนะครับไม่ธรรมดานะครับ แล้วใบสุดท้ายนี่โอ้โห อดทนเก่งเป็นเลิศนะครับความอดทนนี่ที่หนึ่ง ความอดทนนี่ที่สุดที่หนึ่งเลย ถ้าคนคนนั้นนะถ้าคนบ้าอำนาจคนนั้นน่ะ ต้องมาโดนคำพูด อันรุนแรงของคุณ ต้องมาโดนพฤติกรรมที่มันจี้ใจดำอย่างแรงของคุณเนี่ย แสดงว่า คุณเหลืออดแล้วจริงๆนะครับเพราะว่าคุณน่ะ โคตรอดทนเลย เป็นคนที่ความอดทนสูงมากๆเลยนะครับ เพราะว่าผ่าน เรื่องที่มันแย่ๆกว่านี้มาแล้วเพราะชีวิตเคยเจอเรื่องหนักๆมา หรือเคยได้ฝึกความอดทนอดกลั้นมา เพราะฉะนั้นเลยอดทนได้มากกว่าชาวบ้านเขามีความอดทนสูงมากๆทีเนี้ย ตรงนี้แหละ ที่เขาจะต้องเปลี่ยนแผน เวลาอยากจะยั่วโมโหคุณ อยากจะ ปั่น อยากจะกดให้คุณเข้าแผนเขา ถ้าแผนเขาวันนั้นคือทำให้คุณปี๊ดแตกโมโหต่อหน้าชาวบ้าน แล้วทำให้คุณดูภาพลักษณ์ดูแย่ เสียใจด้วย ทำไม่ได้ เพราะ คุณอดทนสูงโคตรๆสูงจนที่เขาคาดไม่ถึงเลยแหละ นะครับ แล้วถ้าคุณได้พูดคืนเมื่อไหร่ แล้วถ้าคุณได้ปั่นคืนเมื่อไหร่อ่ะ เขานั่นแหละ <laughs> เจ็บ เจ็บจริงๆ ระวังจะได้ใส่เดียวกันนะครับ ไม่เหมาะเลยนะ อย่าให้ถึงขั้นนั้นเลยนะครับ คุณรู้อยู่แก่ใจว่าอะไรควรไม่ควร คุณจะขึ้นไปเป็น หัวหน้า ขึ้นไปเป็นผู้บริหาร ขึ้นไปเป็นเจ้าของธุรกิจที่ มีคนเคารพนับถือ ทำไมต้นถึงบอกว่าคุณขึ้นไปได้ เพราะคุณได้ไพ่ใบนี้ ดวงผู้บริหารนะครับ คุณจะได้ขึ้นไปอยู่จุดๆนั้นนะครับ อย่าไปเสียเวลากับเรื่องตีรันฟันแทงเลยครับ มันเรื่องของเด็กๆนะครับ สุดท้าย ก็ต้องมาวัดกันตอนแก่ว่าใครแก่แล้วรวยกว่าอยู่ดี จริงๆก็เริ่มวัดกันตั้งแต่ตอนวัยทำงานแล้วนะ ใครใช้ชีวิตได้ดีกว่า คนนั้นก็ดูเหมือนจะชนะใช่ไหม แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่แน่ไม่นอนนะครับ ถ้าวันนี้ประมาทไม่เก็บเงิน ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันเหมือนกัน แต่ต้นไม่ห่วงคุณหรอก นี่ไพ่ของคนที่เก็บเงินเก่งอยู่นี่แล้วนะครับ คนที่เก็บเงินเก่งอยู่นี่แล้ว คนที่ มีความอดทนอดกลั้นอยู่นี่แล้ว ความอดทนสูงมากๆ ครองศีลครองธรรมก็ เก่งด้วยนะครับ ซึ่ง ถ้าจะฉายแววว่าแก่ตัวไปแล้วรวยเนี่ย ต้นไม่ได้ห่วงเลยนะครับ ว่าพูดมาแล้วก็ชื่นใจเว้ยนะครับ <coughs> ขอคำแนะนำหรือคำอวยพรสำหรับเจ้าของคลิปนี้นะครับ โอ้โห เรียกว่าให้กำลังใจนะครับ เป็นคำแนะนำเชิงให้กำลังใจเลยนะ คือ อย่างแรกเลยอะ ชื่นชมว่าคุณน่ะเก่งนะ เก่งพอที่จะพาชีวิตตัวเองนะก้าวหน้า เก่งพอที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้นกว่านี้ได้เรื่อยๆเลย เก่งพอที่จะบริหารจัดการให้มีกินมีใช้ทั้งๆที่มีภาระนะต่อให้มีภาระที่ต้องรับผิดชอบ แต่คุณก็ยังบริหารจัดการเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดี เรื่องมีกินมีใช้เนี่ย มีให้กินมีให้ใช้นะครับ ทีนี้ แนะนำว่าอะไร แนะนำว่า อะไรก็ตาม ที่มันยาก อะไรก็ตามที่มันต้องสู้คนเดียว ขอให้คุณน่ะ ทำไปเถอะนะครับ ถ้าคุณไม่มั่นใจตัวเองไม่เป็นไร ทำไมถึงบอกว่าไม่เป็นไร เพราะว่ายังไงคุณก็ทำคนเดียวได้นะครับ ทำคนเดียว ถ้าตั้งใจจริงก็ลุล่วงได้ทุกอย่างนั่นแหละ ไพ่ใบนี้ สู้ด้วยตัวคนเดียวนะ เพียงขอแค่ว่าเชื่อ ว่าตัวเองทำได้ หรือถ้าเชื่อตัวเองไม่ลงว่ากูจะทำได้ไหม ให้ตั้งใจ จนเต็มความสามารถ แล้วคุณจะได้เห็นว่าทำได้จริงหรือเปล่า เพราะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย ยังไงยังไงก็ทำได้ด้วยตัวคนเดียว ถ้าตั้งใจจริงๆ มีทางเลือกให้คุณนะ ถ้าคุณไม่เชื่อใจตัวเองว่าตัวเองจะไหว งั้นก็ตั้งใจให้มันเต็มที่แล้วกันนะครับ แล้วมาดูกัน นะ แล้วมาดูกันว่ามันจะทำได้ไหม ทีนี้น่ะ มี คำเตือนด้วย คำเตือนว่า เริ่มเก็บเงินได้แล้ว ใช้เงินเก่งมากเลยคุณน่ะ เริ่มเก็บเงินได้แล้ว จริงๆนะมันขึ้นมาตั้งแต่ใบนี้แล้วเนี่ย สนุกสนานเฮฮาใจปั้ม สนุกจนลืมดูเงินในกระเป๋าตัวเองอ่ะ ใบนี้ก็เช่นกัน ทำสำเร็จมันทุกอย่างแหละ อยากได้อะไรก็ได้ทุกอย่างอะ แต่ว่าเก็บเงิน ต้องปรับปรุง เรื่องเก็บเงินเนี่ยต้องปรับปรุงจริงๆนะครับ ย้ำนะ ใบนี้ยิ่งย้ำเลยว่าทำยังไงได้อย่างนั้นนะ ถ้าอยากแก่แล้วรวยอย่างที่ฉายแววออกมา เริ่มเก็บเงินได้แล้วนะครับ เริ่มเก็บเงินได้แล้ว เป็นไงล่ะ เป็นคำชื่นชมแล้วก็แนะนำด้วยนะครับว่าขอให้เก็บเงินด้วยนะครับ เก็บเงิน ถ้าไม่เชื่อใจตัวเองอะว่าตัวเองจะเก่งพอไหมอะ ก็ลองตั้งใจให้มันสุดฝีมือดู แล้วจะได้เห็นว่ามันทำได้หรือไม่ได้นะครับ มาครับ มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้น กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks ให้ต้นนะครับ อย่าให้ลำบากตัวเองนะแค่แวะเข้ามารับชมผลงานนี้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วนะครับที่สำคัญขาดไม่ได้ทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้นทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของทุกท่านให้เป็นวิทยาทานมันมีคุณค่าที่สุดเลยนะครับต้นพูดจากใจจริงๆประสบการณ์ชีวิต กำลังใจ การข้ามผ่านอุปสรรคที่มันยากๆมันมีคุณค่าจริงๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ